ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับ อ้าวมื้อนี้ก็อาจารย์ก็ได้ภาวนา มื้ออื่นก็เป็นมื้อโชคดีเนาะครับ พ่อพี่น้องอ้าวนิมนต์นะปู่เอ้ย สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆงวดวันที่16มีนาคม2567ครับวันเสาร์พรุ่งนี้ ก็ขอให้โชคดีเด้อปู่เด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ อาจารย์ก็ได้จุดธูปให้เราเทพเทวดาเพิ่นก็มาลอยล่องเลยพ่อแม่พี่น้องเอา จังใดก็สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆมือบวงสรวงพ่อพี่น้อง มือบวงสรวงก็ เพิ่นก็เขียนให้690อีก ตัวหนึ่งก็คือ843ครับพ่อพี่น้องเอาตัดเหรียญกันเด้อพ่อพี่น้อง8343ครับพ่อพี่น้อง8343เด้อ ครับขอให้โชคดีเด้อตัดเหรียญกัน นะครับขอให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อปู่เอ้ย สามตัวตรงๆเอาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆขอให้เป็นบุญเป็นบารมี โชคให้ลาภเด้อบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อปู่เอ้ยมื้อวันที่15เมษายนแห่งสิได้ทำบุญกับพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ โลงศพ119โลงครับ ข้าว119สอบน้ำ119แพ็คครับพ่อพี่น้อง จังใดก็ต้องโชคดีนะงวดนี้เด้อปู่เอ้ยออก3ตัวตรงๆ690 690 690ข้างล่าง83 83 83เด้อพ่อพี่น้อง690 83เด้อให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อ ดูพ่อพี่น้อง เทวดาเพิ่นมาลอยล่องเลยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่คือดวงเทพดวงธรรม ผู้เพิ่นสิให้โชคเฮาเด้อพ่อพี่น้องจังได้งวดนี้ก็ ถือว่าโชคดีครับพ่อพี่น้องโชคดีนะครับ อาจารย์ก็ได้ปล่อยมาหลายงวดครับ เพิ่นได้ให้ตั้งแต่79เพิ่นก็ให้มา0943ครับพ่อพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นก็ มาให้อีก79พุ่นเด้อพ่อพี่น้องเอางวดนี้ บวงสรวงเพิ่นได้เขียนให้690 843เอาพ่อพี่น้อง843ก็ตัดเลนนะครับเด้อพ่อพี่น้อง เฮาก็ตัดเลน83ก็ได้43ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องเอา นั่นล่ะขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้โชคดี เอาปู่เอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ พุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยเด้อเอารวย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 อุ้ย คักคักพ่อพี่น้อง จังใดงวดนี้ก็ ตรงๆเด้อพ่อพี่น้องสามตัวตรงๆครับ ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล เอาวิเคราะห์ซอยกันเด้อพ่อพี่น้องอันนี้ก็คือแนวทาง ให้วิเคราะห์ซอยกันเอาปูออกตัวนี้เด้อ จังใดก็ให้ออกตัวนี้เด้อ ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ครับ ลอยล่องเลยเด้อพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลขหลวงปู่เพิ่นให้มานะครับโค้งสุดท้ายหลวงปู่งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นให้779ครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็เลขหลวงปู่เพิ่น ให้มา จากเชียงใหม่ เพิ่นให้597 535 552เอาพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อ เลขหลวงปู่เพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง เลขหลวงปู่เลขหลวงปู่ขอให้โชคดีเด้อพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้อง ครับเมื่อคืนก็นี่เป็นเลข ที่ อาจารย์สมหวังปู่8ศอกได้บวงสรวงเด้อพ่อพี่น้อง ได้บวงสรวงพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ให้690 843ครับพ่อพี่น้องอันนี้คืออาจารย์ก็ได้ตัดให้เด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ได้ตัดให้ หมดแล้วอาจารย์ก็ตัดให้90 60ครับ69ซื้อ2ตัว69นำเด้อพ่อพี่น้องอันนี้ครับ8 9 8 8 9 7 3ครับมันตัดออกจากเลข3ตัวนี่แหละครับพ่อพี่น้อง เลข2หางนี่ละ43ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องเอา อันนี้ก็เฮามาเข้าชอบก็จัดไปเนาะพ่อพี่น้อง ก็จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันสุนาสุตา ครับอาจารย์ก็เด่นไว้นะครับก็คือ690นะครับแล้วก็83ครับ83เด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็90 60ครับ ตัวรองลงมาก็4นี่แหละครับ43 73ครับพ่อพี่น้อง เอาลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยสุคนสุนาสุตาครับพ่อพี่น้อง ครับเดี๋ยวมื้อเช้า คืนนี้เพิ่นมาบอกจังใดอาจารย์ก็สิได้ โทรหาส่ง ให้เด้อพ่อพี่น้องนะครับจังใดอาจารย์ก็ฝากไว้พ่อพี่น้อง ฝากไว้สุขุสุคนเด้อฝากบุญฝากกุศล ให้เป็นบุญเป็นบารมีเฮา จังใดก็ให้โชคดีเอาปู่ ให้เป็นบุญนะปู่เอ้ย3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆงวดวันที่16มีนาคม2567ครับพี่น้อง2567นะครับ เอาพี่น้องจังใดก็ให้โชคดีเด้อครับ อาจารย์ก็ฝันพี่น้องฝันว่าได้ขี่รถหอไปเก็บบักม่วงแต่คืนนั้นอาจารย์เสียงเลข ฝันอาจารย์ก็คือ809ที่อาจารย์เสียงกับ56ครับพี่น้อง อาจารย์ได้เสียงนะเทิงกินบักม่วงพี่น้องเทิงเก็บใส่เข่งจนเต็มเข่งนะครับ คืนที่สองอาจารย์ก็ฝันอีกอาจารย์ฝันว่าเขาปิ้งปลาดุกโตบักใจมาให้อาจารย์กินพี่น้อง อาจารย์ก็ได้กินปลาดุกครับพี่น้อง อาจารย์ได้กินปลาดุกต้องวัดอาจารย์ก็ฝันครับฝันว่าคุณพ่อเศรษฐี ที่ดินเพิ่นเขามาหา พี่น้องช่วงนั้นอาจารย์ก็ตีไว้9449ครับอันนี้อาจารย์ก็ฝันว่ายิงปืนขึ้นเทิงฟ้า นกตกลงมา3โตนกกับนกพญาเยี่ยวพุ่นนี้พญาอินทรีพุ่นเด้อพ่อพี่น้อง ที่ตกลงมา3โต เอาพ่อพี่น้องก็ลองคิดวิเคราะห์พิจารณาช่วงนั้นอาจารย์ก็ตีไว้178นะครับ178นะครับแล้วกับ178 3ตัวกับ83ครับพ่อพี่น้อง เอาลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลน่องทองไหลมาเอาปูเอา ปูให้3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อ ให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อ ให้ตัวนี้ละให้ออกตัวนี้ละ ให้ออก690เด้อ3ตัวข้างล่างให้ออกนี่ละ ให้ออก83เด้อพ่อพี่น้อง ครับมาให้ออกเด้อปู่เอ้ยให้โชคดี สิได้เฮ็ดได้สร้างซะคันบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้บ่ได้ทำบุญเด้ คันภูมิเจ้าที่เราเทพเทวดาบ่ให้ปู่แปดศอกบ่ให้บ่ได้ ทำบุญแท้ๆเอาพ่อพี่น้องคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อก็ขอให้โชคดีร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพ่อพี่น้อง ครับ มื้ออื่นก็ขอให้รวยกันสุขุสุขคนรวยกันสุหน้าสุตา นิมนต์เด้อปู่เด้อให้รวยๆเด้อปู่เด้อให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ยออกตรงๆเด้อสาธุสาธุโชคดีรวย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 